เรียนคณะกรรมการ คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิชภัทร เชียงแก้ว
กับผมนาย Theerapat Kawirabut
กับผมนายรามินอยู่
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ
โดยในวันนี้พวกเราขอนำเสนอโครงงานอุปกรณ์ตรวจจับไฟป่า และควบคุมไฟป่าเบื้องต้น พร้อมส่งสัญญาณให้กับเจ้าหน้าที่ผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนครับ โดยที่มาความสำคัญนะครับ ไฟป่านับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นภาคเหนือของเราที่มีสภาพอากาศที่แห้งแล้ง เมื่อมีประกายไฟหรือสิ่งเร้าต่างๆนะครับ อาจทำให้เกิดไฟป่าได้ เช่นเหตุการณ์ในเชียงใหม่นะครับ ที่มีไฟป่าทำให้เกิดฝุ่นควันอย่างมากนะครับ และทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า สูงถึง หนึ่งพัน ไมโครกรัมต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายและสุขภาพของเราอย่างยิ่งนะครับ และอาจทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆที่ตามเข้ามาได้ครับ
จากปัญหาดังกล่าวครับ ทางคณะผู้จัดทำจึงคิดประดิษฐ์สิ่งที่เรียกว่าเครื่องตรวจจับไฟป่านะครับ ซึ่งใช้ในการตรวจจับไฟป่าและระงับการเกิดไฟป่าเบื้องต้น แล้วยังส่งสัญญาณไปให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้
โดยวัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อพัฒนาและหาประสิทธิภาพของอุปกรณ์ตรวจจับไฟป่า และควบคุมไฟป่าเบื้องต้น พร้อมส่งสัญญาณให้กับเจ้าหน้าที่ผ่านแอปพลิเคชันภายในสมาร์ทโฟนครับ
สอง เพื่อช่วยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่และลดปริมาณไฟความเสียหายของไฟป่าค่ะ
สาม เพื่อพัฒนาชุดอุปกรณ์บอร์ดและเซ็นเซอร์ตรวจจับไฟป่าให้มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับจุดประสงค์การประดิษฐ์ครับ
ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ข้อหนึ่ง กำหนดปัญหาหรือความต้องการนะครับ โดยไฟป่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ เมื่อมีอากาศเกื้อหนุนหรือปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดไฟป่า ซึ่งเป็นภัยที่เราไม่สามารถรู้ตัวได้เลยครับ เราจะรู้ตัวได้ก็ต่อเมื่อเกิดเหตุไฟป่าแล้วเท่านั้น สอง การรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนนี้นะครับ เราได้รวบรวมข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และการปรึกษากับครูที่ปรึกษานะครับ เรื่องการเลือกใช้ชุดเซ็นเซอร์ และชุดบอร์ดในการทำอุปกรณ์ตรวจจับไฟป่านะครับ ซึ่งสรุปได้ว่าเราได้ใช้ชุดบอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม และชุดซอฟต์แวร์เป็น Arduino ไอ ดี อี นะครับ
ขั้นตอนที่สามนะครับ คัดเลือกวิธีการโดยเราจะใช้เป็นชุดบอร์ดเอ่อ Arduino Uno อาร์ สาม และใช้เป็นชุดซอฟต์แวร์ Arduino ไอ ดี อี มาเชื่อมต่อติดกับเครื่องตรวจจับไฟป่า และมาเชื่อมต่อกับปั๊มน้ำอีกทีนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สี่นะครับเป็นขั้นตอนออกแบบปฏิบัติการก็ตามที่เห็นเลยครับ ส่วนขั้นตอนที่ห้าคือการทดสอบนะครับ โดยเราจะนำอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อไปทั้งหมดเนี่ยครับมาติดตั้งไว้ในตัวแบบจำลองนะครับ โดยเราจะทดลองจากชุดตัวชุดตัวตรวจจับไฟป่านะครับ โดยการที่เราจะก่อไฟและให้ไฟป่า โดยให้ตัวเซนเซอร์นั้นตรวจจับไฟป่านะครับ ซึ่งผลการทดลองเนี่ยก็ได้ว่าเซนเซอร์เนี่ยตรวจจับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ
หก ปรับปรุงแก้ไข เราได้ทำการปรับปรุงโค้ดและก็ตัวอุปกรณ์ตรวจจับไฟป่าค่ะ เจ็ด ประเมินผลจากการจากการที่เราได้ปรับปรุงแก้ไขโค้ดและอุปกรณ์ตรวจจับไฟป่านั้นทำให้เราได้เห็นว่าอุปกรณ์ของเรานั้นมีการแสดงผลที่แม่นยำมากขึ้นค่ะ
ผลจากการทดลองจากการทดลองโปรแกรมแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน ชุดอุปกรณ์ Arduino Uno อาร์ สาม และเซ็นเซอร์ตรวจจับเปลวไฟ และชุดและชุดซอฟต์แวร์ Arduino ไอ ดี อี อุปกรณ์ตรวจจับและควบคุมไฟป่าเบื้องต้น พร้อมส่งสัญญาณไปยังแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน พบว่า
หนึ่ง จากการทดลองโปรแกรมแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน ชุดอุปกรณ์บอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม และตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับไฟ โดยการทดลองปรากฏว่า ชุดอุปกรณ์ Arduino Uno อาร์ สาม และเซ็นเซอร์ตรวจจับไฟสามารถใช้งานได้จริง สอง การทำงานของแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน สามารถทำงานได้ดี แม่นยำ โดยมีการแจ้งเตือนเข้าไปยังแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน ซึ่งแสดงถึงการทำงานของอุปกรณ์ และแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้อย่างมีประสิทธิภาพและดียิ่งขึ้นครับ
สาม การทำงานของอุปกรณ์ตรวจจับและควบคุมไฟป่าเบื้องต้นสามารถส่งข้อมูลไปยังแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน เพื่อแจ้งเตือนให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ